คอนซิตี้เจ้าบ้านครับลงสนามพบกับโบลาเวนสมุทรปราการนะครับมิดก้าวเดียวแล้วยิงติดกำแพง บอลในกรอบแถว2ซัดเลย ได้ลงจากมาที่โค้ชใหญ่แต่ตอนนี้เข้าไปในกรอบเปิดเข้ามาแล้วแท็บเรียบร้อยครับโอ้โห2 นาทีครับ 1-0 ไปแล้วครับเวลลิงตันสมิธครับมาเร็วเหลือเกินประตูแรกของเจ้าบ้าน
แม่ลูกนี้นะครับต้องเรียกว่าทำเอาเสียงเชียร์ในสนามนะครับดังกึกก้องกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อนาทีที่2เท่านั้นเองนะครับเวลลิงตันสมิธที่ยืนอยู่ที่เสาแรกนะครับ tap in เข้าไปลูกนี้ทำให้เจ้าถิ่นสมุทรสาครซิตี้ขึ้นนำ1-0ครับ
2-2หรือเปล่า โอ้โหนี่ครับอาสีทางซ้ายชุติคมลุยเข้ามาตรงนี้แล้วเปิดยังเข้ามือผู้รักษาประตูก่อลาบครับ
เสียฟาวให้กับทางด้านเจ้าถิ่นนะครับ
แล้วตรงนี้ในกรอบล้มลงไปกรรมการบอกว่า อุ้ยเป็นใบเหลือง แล้วจะฟาวตรงไหนครับเป็นฟรีคิกครับ อุ้ยอีกจุดเดียวเนี่ยลูกโทษแล้วนะครับแล้วยิงด้วยซ้ายติดเซฟครับโอ้ได้ยิงแล้วแปะออกขวามาใช้ความเร็วครับปฏิภาณทันด้วยเอาบอลลงเยี่ยมมากเลี้ยงเข้ามาด้านในได้ฟาวครับ
โอ้โหนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เซตกันขึ้นมาค่อนข้างสวยนะครับสำหรับทางด้านสมุทรสาครซิตี้
รัชพลครับ วิ่งเข้ามาโอ้ให้ลูกสูตรลูกนี้แล้ววิ่งเข้ามาใส่ด้วยขวาโอ้ไปติดตัวบล็อกครับแหม่โคกภาษีอันนี้พิ้วเหลือเกินไปนะครับโอ้โหกระชากสุดเส้นเลยอะเปิดเข้ามาเอาสกัดตรงนี้เรียบร้อยครับ โอ้เป็นโอนโกครับแต่สกัดไม่ดีผิดเหลี่ยม 2-0 ไปเลยครับ
โอ้โหนะครับถ้าจะเป็นราชนาวีหรือเปล่าครับที่เป็นคนทำโอนโกเข้าประตูไปนะครับแต่ว่าก็ต้องชื่นชมทางด้านชุติคมนะครับที่พริ้วแล้วก็เปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษจนสำเร็จนะครับซึ่งเดี๋ยวไปดูภาพช้ากันอีกทีนะครับว่า
ทางขวามีแต่ยัดตรงกลางเวลลิงตันจะพลิกตรงนี้เอาแล้วยังไงครับโอ้โหปะทะกัน ผู้ตัดสินให้เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับ
แต่ว่าจังหวะนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับ
เอาแล้วเพื่อนยังแก้ได้ดีครับเข้ากลางมาโดนเสียบเล่นหนักครับจังหวะนี้อุ้ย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 โอ้โหปฏิภาณแกไปแกเดือดนะครับผู้ปะทะกับทางหมายเลข7นะครับ โอ้เป็นทางธนรินทร์นะครับโอ้ยอย่างนี้นี่อันตรายครับ ปฏิภาณกับธนรินทร์ โอ้ก็ถือว่าเป็นจังหวะหนักในเกมนะคุณวิทยวัฒน์นะ
ครับก็ถือว่าแยกกันได้ก็แยกกันเนอะ
โอ้
และอย่างคือต้องบอกว่าเจ้าถิ่นกำลังได้เปรียบนะครับ
ตรงนี้เนี่ยเรียกมาแล้วครับคู่กรณีครับปฏิภาณกับธนรินทร์ เอาไปคนละเหลืองครับ โอ้ยให้เจ้าบ้านครับธนลินไม่เหมือนจะไม่โดน เฮ้ย
ควักใบแดงหรือเปล่าครับ
โอ้แดงเลยอะครับ
โอ้โห
โอ้โหถึงว่าครับทำไมปฏิภาณถึงเดือดขนาดนั้น
เหมือนผู้ตัดสินทางด้านผู้ตัดสินรัฐพักษ์สวัสดี
เอาแล้วธนลินครับโอ้เข้าไปหาผู้สินอย่างนี้ไม่ดีนะครับ
เหมือนจังหวะเมื่อกี้นี่มีการบอกว่าทางด้านผู้เล่นสมุทรปราการโบโรเวนมีการยันนะครับมีการยัน
ไม่ดีนะครับ ธนลิน เปิดทัเหมือนไปปรึกษากับทางทีมงานผู้ช่วยมานะครับ
ครับ
แต่ว่าปฏิภาณเนี่ยก็คือโดนใบเหลืองในข้อหาที่ว่าหัวร้อนไปนิดนึง
ครับผม
นะครับแต่ว่าธนลินแดงโอ้แล้วดูครับกาดต้องเข้ามาเลยเพราะธนลินตอนนี้เดือดแล้วอะครับ กลัวว่าจะมีอะไรบานปลายครับเนี่ยนะครับคุณวิทยวัฒน์ครับดาร์บี้แมตช์เมืองสมุทรครับ
<laughs> เรียกว่าแม้จะมีกรุงเทพมาขั้นกลางแต่ความเดือดก็ไม่น้อยหน้าบิ๊กแมตช์คู่อื่นเลยนะครับ
เวลลิงตันออกซ้ายชูติคมแปรยัดเข้ามาแหม่ยังคว้าไว้ได้ครับก่อนละ ชิงคืนมาสุดเส้นเปิดเข้ามาแล้วชาร์จโอ้โหติดตัวบล็อกครับเวลาต่อมา
ปีนี้นี่ก็มารับหน้าที่คุมสมุทรสาครซิตี้แล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ
ก็เรียบร้อยครับผู้ตัดสินคุณ ณัฐพัฒน์สวัสดีให้สัญญาณหมดครึ่งแรกนะครับเป็นเจ้าบ้าน รัชพลด้านในแล้วยิงเลยติดเซฟได้เตะ ด้านในมีรัชพลตั้งป้อมยิงด้วยขวาฉลับนิดนึงติดเซฟได้เตะพื้นที่
อาคินัยครับถ่ายมา
สุดเส้นเปิดเข้ามาโอ้โหยอดเยี่ยมมาเข้าด้านในย้อนหลังเพื่อนมีตัวช่วยโอ้ยโอ้ยเสียบตรงนี้กรรมการ
เอา
ให้ใบเหลืองครับโอ้ยเข้าแรง
อยู่ที่บอลนะครับก็เล่นออกมาแล้วนะครับเอาฟาว
อุ้ยมาตัดล่างตรงนี้ได้ฟาวครับ
ก็ขอโทษขอโพยกันไปนะครับ เอาแล้ว
เอาแล้วยังไงครับ
เอาอีกแล้วนะครับ
โอ้เอกลาภกับทางบอยครับ โอ้
ก็เหมือนทางด้านบอยเนี่ยครับจะไปอุ้มทางด้านรัชพลให้ขึ้นมานะครับแต่ว่ารัชพลก็ เหมือนเจ้าตัวยังเจ็บอยู่อ่ะแล้วทางด้านเอกราชก็เลยมา
คือบอยเขาก็จะรีบเล่นใช่ไหม
ใช่
นะฮะ เปิดเข้าไปได้โขกตรงนี้โอ้โหจะแล้วตรงเนี้ยในกรอบคืนมา ด้วยซ้ายโอ้ยเข้าครับโอ้หลุดไปนิดเดียวเปิดมาเสาไกลตรงนี้ได้หวดยังติดอยู่อีกทีนึงยิงข้ามคานครับโอ้สมาร์ทดนัยเจมส์ครึ่งนะแข่งเร็วนิดนึง
ครับผม
มาแล้วครับสาคร overlap สวยมากรัชพลด้านในเปิดมาแล้วแทร็ปตรงนี้มันโดนไม่ดีจะซ้ำไม่ได้ครับอีกทีนึงยังติดอยู่ โดนดักไว้แล้วจะโต้กลับครับโบลาเว่นโดนเสียบ เป่าฟาวครับผู้ตัดสินลูกนี้เข้าหนักไปนิดนึงครับทางพงศินธนาใบเหลืองไปด้วย
นะก็
เปิด inswing มาเสาไกลอุ้ยเกือบเข้าแล้วตบเข้ามาบอลออกไปแล้วครับพดุงศักดิ์หยอดเอาเป็นทาง แล้วตรงนี้แย่งกันโคก 3-0 ไม่ได้ครับ ผู้ตัดสินบอกว่าชาร์จผู้รักษาประตูครับ
ไม่ได้นะครับสำหรับจังหวะเมื่อกี้นะครับก็
เก็บนะครับ แหมจะแตะหนีไม่ได้แล้วครับปิยพงศ์อ้าวแต่ว่ายังใช้ความขยัน ได้ฟาวจากสรัญยูบัวเนียมเฉยเลยครับลูกนี้สรัญยูเสียเหลี่ยมเลยอ่ะ
เรียกว่า เสียเหลี่ยมไปเลยนะครับก็ ทำได้ดีนะครับสำหรับเปีย
โอ้แล้วโดนเหลืองช้าไปนิดนึงเปิดเข้ามาแล้วแปรตรงนี้ไม่เข้าครับ
ไม่ตรง โอ้โห เจ้าตัวถึงกับกุมหัวเลยครับ <laughs> ลูกนี้น่าเสียดาย
เรียบร้อยครับ ผู้ตัดสินคุณ ณัฐพัฒน์ณัฐทักษ์นะครับณัฐพัฒน์สวัสดิ์ให้สัญญาณจบเกมไทยลีก3โซนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนัดที่